เอาคนได้ไปผู้สีไป
เออ เยสองบ่มาบ่ปีใหม่
บ่ค่ะ
เออ
มีหน้า
อืม
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้หมดเราเฮ็ดบุญน่ะ ว่าดอก ได้เฮ็ด
โอ้ยลูกยากเลยยังเบาแอม
เอาตรวจน้ำเด้อ เปิดไป อิชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภะลัง
อย่าไปฉีดกับไฟเลย